ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนคลองชัยนาทป่าสักช่วยคนห้าจังหวัดในหน้าแล้งนี้นะ <laughs> จะบอกให้
ผมรับรองว่า
เต็มที่
น้ำใจผู้ชายชัยนาท เคยร่วมตักบาตรไม่ขาด
ภูมิใจไหมครับที่ทำให้พี่น้องเรามีน้ำใช้น้ำบริโภค ภูมิใจ เอ๊ ตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมของปีที่แล้วท่อสูบน้ำขนาดยักษ์ของสำนักเครื่องจักรกลกรมชลประทานเร่งระดมสูบน้ำเจ้าพระยา สามสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงลงคลองชัยนาทป่าสักเพื่อการอุปโภคบริโภคและรักษาระบบนิเวศของคนหกจังหวัดภาคกลาง
นี่คือฝีมือผม
ส่วน
ส่วน
ส่วนเครื่องจักร
เครื่องจักรกล
เครื่องจักรกลสูบ
กลสูบน้ำ
สูบน้ำ
น้ำ หนึ่งร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรของคลองชัยนาทป่าสักที่ช่วยคนชัยนาทนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีและอยุธยา พื้นที่การเกษตรเยอะไหมครับ
เป็นล้านไร่ครับที่เราทำตอนนี้เป็นการช่วยเหลืออุปโภคบริโภคและรักษาระบบนิเวศครับ
อืมอืม
ครับ
ไม่ไม่มุ่งไปเพื่อการการเกษตรในช่วงหน้าแล้งนี้นะเพื่อเฉลี่ยน้ำกัน
ครับผม ครับ
นี่คือเบื้องหลังของน้ำที่ท่านใช้ท่านกินกันอยู่
สำนักเครื่องจักรกลร่วมมือกับสำนักชลประทานต่างๆทุกภูมิภาคแก้ปัญหาเรื่องแล้งแก้ปัญหาเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคและน้ำนิเวศให้พอเพียงไม่ให้มีปัญหากับพี่น้องประชาชนครับ
เต็มที่นะครับ
เต็มที่ครับ
การสูบน้ำจะจบลงสิ้นเดือนเมษายนนี้ถ้าฤดูฝนมาไว
ของผม
ยาย
ของผม
ยาว เจอแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหนยกมือไหว้พระแม่คงคาได้เลยขอรับ
ชีวิตของข้า
ได้น้ำเจ้าพระยาช่วยไว้
ไปไหมพี่น้องกับผมขอร้องให้ไปชัยนาทถิ่นนี้เด่นดีผงาดคือเมืองชัยนาทจอมควันลุ่มเจ้าพระยาน้ำใสผู้คนและจริงใจทางนั้น หลวงปู่สุขเป็นสีชัยนาทนี้ไม่มีจนการ ข่าวดีๆกับพี่คำรณขอบอกกับทุกคนว่าทุกหยดของน้ำที่เราใช้ดื่มกินล้วนมีที่มาที่ไปจึงควรที่เราจักสำนึกกันไว้มโนรมชัยนาทนะ <laughs> จะบอกให้ไปทางนี้
ไปค่ะ
ตอนความยากจนของเกษตรกรต้องหมดไปจากใจนายกอบจสกลนครนะ <laughs> จะบอกให้
สกลนครเป็นเมืองที่
มากมนต์เสน่ห์
บุญนำพาให้ได้มาอีสานถิ่นไกล เสียงแคนพินกินใจ
เมืองที่มากมนต์เสน่ห์คือ
สกลนคร
นายกอบจใหม่หมาดป้ายแดงชูพงษ์คำจวงของสกลนครเน้นหนักจะแก้ปัญหาความจนของเกษตรกร ปากท้องพี่น้องเราอิ่มได้ยังไงครับ
วันนี้ในส่วนของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครนะครับโดยผมดรชูพงษ์คำจวงนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร ซึ่ง นโยบายที่โดดเด่นก็คือโครงการนอนนาแก้จนนะครับ โครงการนอนนาแก้จนก็คือการขยายเขตไฟฟ้าสู่ไร่สู่นาถนนหนทางสู่ไร่สู่นา แล้วก็การบริหารจัดการระบบน้ำด้วยระบบธนาคารน้ำใต้ดินนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งแล้วก็น้ำท่วมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สกลนคร สิบแปด อำเภอ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หมู่บ้านประชากร หนึ่งล้านหนึ่งแสนคนนั้น มีความต้องการโดยเฉพาะภาคเกษตรนะครับเพราะว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในภาคเกษตรทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นนโยบายวันนี้จึงเป็นนโยบายที่เกี่ยวกับ การปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะครับสถานที่ที่จะให้ทุกท่านชมนั้นก็คือ เพื่อที่เราจะทำเป็นธนาคาร สัตว์หรือธนาคารพืชเพื่อให้เกษตรกรได้กู้ยืมแล้วก็นำส่งแล้วก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร
อยากอยู่อยากกินอยากนอนถวายชีวิตไว้ที่นี่ก็คือเมือง
สกลนคร
ขอให้สมมาตรปรารถนาประชาชีจะได้มีอาชีพและชีวิตชีวีที่ดีขึ้นขอรับ
ขอให้หายจนกันนะคน
สกลนครแต่สำคัญสุดอยู่ที่พี่น้องแหละครับจะนำสิ่งนี้ไปปฏิบัติได้มากน้อยแค่ไหนแม่นบอ
สกลนค ร แม่นแล้ว
เมื่อใดมาเมืองสกลนครก็บอกงามงอนว่าพี่รักจับใจ รักวิถีที่เรียบง่ายนั่นปะไร เมืองธรรมะพระสดใสคงต้องไปสกลนคร ข่าวดีๆกับพี่คำรณดีใจกับคนสกลนครที่อบจ.เล็งเห็นปัญหาของท่านและบุกบั่นเข้าไปแก้ไขเด้อ <laughs> สิบอกให้ คำชะโนดบ้านดุงอุดรธานีจะมีพระอุโบสถ
มาร่วมบุญสร้างโบสถ์อาจารย์ได้สร้างเหรียญเป็นที่ระลึกสำหรับคนที่มาร่วมบุญด้วยกันเหรียญรุ่นร่วมบุญสร้างโบสถ์วัดคำชะโนดบ้านดุงอุดรธานี
วันท่าแล้วให้สมพร